This right here is known as Operation Jigsaw.
ปฏิบัติ การจิ๊กซอว์วิธีการลับใหม่ของ Google เพื่อเซ็นเซอร์
You see, brilliant engineers over at Google have come up with a new plan.
สิ่ง นี้เรียกว่าปฏิบัติการ จิ๊กซอว์ คุณจะพบว่าวิศวกรอันชาญฉลาดของ Google คิดแผนใหม่ขึ้นมา
The plan couched in the idea
มันเป็นแผน ซึ่งถ่ายทอดแนวคิดที่ว่าจะช่วยให้พวกเราปลอดภัยจาก
keeping us safe from misinformation.
ข้อมูล ที่ผิดและภาษาที่อันตราย
The way to do that,
แผนพวกนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนี้เสมอละและแน่นอนว่าการที่จะทำเช่นนั้นได้ก็ต้องควบคุมกำกับมากยิ่งขึ้น ว่าอะไรที่คุณและผมสามารถจะดูหรือพูดได้ผ่านช่องทางออนไลน์ สิ่งที่คุณเห็นตรงหน้าจอในตอนนี้คือหน้าโฮมเพจโครงการริเริ่มใหม่ของ Google ที่เรียกว่าการแทรกแซงข้อมูล เว็บไซต์ทางการของพวกเขาสร้างโครงการริเริ่มใหม่นี้ให้เป็นชุดของแนวทางที่รายงานออกมาจากการศึกษาพฤติกรรมศาสตร์และตรวจสอบยืนยันผ่านการทดลองทางดิจิทัล เพื่อสร้างความสามารถในการปรับเปลี่ยนภัยคุกคามออนไลน์ทีนี้คำว่าการศึกษาพฤติกรรมศาสตร์ทำให้เรานึกถึงพาฟลอฟกับการทดลองกับสุนัขของเขา ที่จริงนั่นเป็นการเปรียบเทียบที่ค่อนข้างดีทีเดียว เพราะโครงการริเริ่มใหม่นี้ Google ใช้เทคนิคที่เหมือนกันมากๆ วิธีการทดลองที่เหมือนกันมากๆนี้มาใช้กับคุณและผม หมายถึงผู้ใช้งานซึ่งพาฟลอฟใช้กับสุนัขของเขา ในขณะที่พาฟลอฟกำลังทำให้สุนัขของเขาน้ำลายไหล Google ก็กำลังทำให้คุณตั้งข้อสงสัยในสิ่งที่ขัดแย้งกับผู้ที่ตรวจสอบข้อมูล ถือว่าเป็นข้อมูลที่ผิดอย่างไรก็ตามเรากลับไปสู่สาระสำคัญที่ต้องทราบของโครงการริเริ่มใหม่นี้กันครับ โครงการแทรกแซงทางข้อมูลนี้แท้จริงแล้วอยู่ภายใต้การนำของบริษัทหนึ่งในเครือของ Google ที่ใช้ชื่อว่า Jigsaw อย่างที่คุณเห็นจากเว็บไซต์ของพวกเขา Jigsaw เป็นบริษัทในเครือของ Google โดยสมบูรณ์แบบ พวกเขาอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของ Google อย่างสิ้นเชิง และจากคำแถลงภารกิจของพวกเขา ภารกิจของพวกเขาคือนำเทคโนโลยีไปใช้แก้ปัญหา เพื่อต่อต้านพวกคตินิยมสุดโต่ง การเซ็นเซอร์ออนไลน์ และการโจมตีทางไซเบอร์ ไปจนถึงใช้เพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูล ทั้งหมดนี้อาจจะฟังดูดีนะครับ ใครจะไม่อยากปกป้องประชาชนจากการโจมตีทางไซเบอร์ และจากพวกหัวรุนแรงบ้างล่ะ แต่ทว่ามันก็เหมือนกับสิ่งอื่นๆส่วนใหญ่นั่นแหละครับ ปัญหามันอยู่ที่รายละเอียด เพราะอย่างที่คุณเห็นผมกำลังอ้างอิงงานวิจัยชิ้นนี้ ซึ่งตีพิมพ์ในนิตยสารเนเจอร์ บทความนี้อ้างว่าการหันเหความสนใจของผู้คนไปสู่ความถูกต้องแม่นยำ จะช่วยลดการแพร่กระจายข้อมูลผิดๆทางออนไลน์ได้ จริงๆแล้วจิ๊กซอว์ร่วมมือกับผู้เขียนบทความวิจัยที่ว่าเพื่อสร้างโครงการริเริ่มการแทรกแซงข้อมูล และในแง่ที่ว่าโครงการริเริ่มนี้จะทำอะไรนั้น คือเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว จิ๊กซอว์ตีพิมพ์บทความที่พวกเขาสรุปจากการทดลองผ่านสังคมออนไลน์ และเขียนสรุปว่ารูปแบบขนาดใหญ่ที่สุดของข้อมูลที่ผิดนั้น ไม่ใช่การทุบๆปุ่มไลค์ใต้วิดีโอนี้ ผมล้อเล่นนะครับ แต่ว่ามันเป็นจริงนะครับที่การกดปุ่มไลค์และ Subscribe นั้น เป็นการช่วยให้วิดีโอนี้แพร่กระจายออกไปยังผู้คนบนแพลตฟอร์มนี้ได้มากขึ้นจริง ดังนั้นคุณก็กำลังต่อสู้กับการให้ข้อมูลผิดๆอยู่จริงๆครับ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่จิ๊กซอว์เขียนไว้ในบทสรุปของบทความก็คือ การเตือนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างนุ่มนวลให้หยุดกระทำและให้คำนึงถึงความถูกต้องแม่นยำ เป็นขั้นแรกที่ยอดเยี่ยม แต่ว่ามันไม่มียาวิเศษใดที่จะตอบโต้ข้อมูลผิดๆในโลกออนไลน์ ด้วยเหตุผลนี้เราจึงกำลังสำรวจแนวทางต่างๆ รวมถึงวิธีการให้วัคซีนให้ผู้คน เพื่อต้านทานการให้ข้อมูลที่ผิด ด้วยการสร้างสมรรถนะหลักขั้นต้นที่ควรมีเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสาร และแน่นอนว่าการใช้คำว่าให้วัคซีนในคำกล่าวนั้นน่าจะไม่ใช่เหตุบังเอิญ เนื่องจากพวกเขากำลังเปรียบเปรยอยู่บนพื้นฐานว่า พวกเขาเป็นวัคซีนป้องกันการให้ข้อมูลที่ผิด แต่ภายในบทความนี้ไม่ได้กล่าวถึงขั้นตอนรูปธรรมใดๆที่พวกเขาจะดำเนินการ ทั้งหมดเป็นเพียงแนวคิด อย่างไรก็ตามเรากระโดดข้ามไปที่ไม่กี่เดือน หลังจากที่บทความนี้เผยแพร่ครั้งแรก แล้วมันจะชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับแนวทางต่างๆ ที่จะถูกนำมาใช้ต่อสู้กับข้อมูลผิด 4 วิธีที่ปฏิบัติการจิ๊กซอว์ Google จะใช้เพื่อให้ข้อมูลผิดๆลดน้อยลง ได้แก่การแจ้งสิ่งที่ถูก วิธีเปลี่ยนเส้นทาง ระบบตอบกลับผู้เขียน รวมถึงสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า pre-bunking หรือการกันไว้ก่อน แทนที่จะเป็น debunking หรือการแก้ภายหลัง นี่คือวิธีการใหม่ 4 ข้อที่เราจะเห็นในปีหน้า เรามาดูกันทีละข้อครับ วิธีแรกของปฏิบัติการจิ๊กซอว์คือการแจ้งสิ่งที่ถูก ซึ่งเป็น pop-up เล็กๆ ขึ้นมาเมื่อคุณบังเอิญเลื่อนผ่านเนื้อหาใดๆก็ตาม ที่ทีมตรวจสอบข้อเท็จจริงของ Google ระบุว่าเป็นข้อมูลที่ผิด และจุดประสงค์ที่ระบุเอาไว้ของการแจ้งความถูกต้องคือ เพื่อย้ำเตือนเรา ซึ่งหมายถึงการเตือนผู้ใช้ให้แบ่งปันเฉพาะเนื้อหาที่พวกเขาเชื่อว่าถูกต้องเท่านั้น นี่คือวิธีการทำงานของระบบแจ้งเตือน ตามเว็บไซต์ของจิ๊กซอว์เองบอกว่า ใครก็ตามที่เลื่อนดูฟีดในโซเชียลของพวกเขาและพบเนื้อหาที่อาจเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ระบบแจ้งเตือนความถูกต้องจะถูกเรียกใช้และปรากฏขึ้นเหนือเนื้อหา มีคำอธิบายสั้นๆ แสดงให้บุคคลทราบว่าทำไมเขาจึงเห็นการแจ้งเตือนนี้ จากนั้นบุคคลดังกล่าวจะได้รับการแจ้งเตือนให้ตระหนักมากขึ้น และเขาอาจคิดทบทวนเมื่อพบเนื้อหาที่คล้ายกันในฟีดของพวกเขา หากคุณใช้อินเทอร์เน็ต คุณอาจเคยเห็นอะไรทำนองนี้บนแพลตฟอร์มต่างๆ อย่าง Facebook Instagram และ Twitter แล้ว แต่ด้วยปฏิบัติการของจิ๊กซอว์การแจ้งเตือนเหล่านี้จะเจอบน YouTube ด้วยครับ รวมถึงที่อื่นๆที่ Google มีอำนาจไปถึง ซึ่งรวมถึงหน้าเว็บเกือบทั้งหมดที่จะค้นได้ด้วยเครื่องมือสืบค้นของพวกเขา แต่แล้วมีสิ่งสำคัญที่ควรเน้น ในเว็บไซต์จริงของเรื่องแผนริเริ่มนี้ Google ไม่มีการระบุว่าเว็บไซต์ใดบ้าง ที่จะดำเนินการตามระบบแจ้งเตือนเหล่านี้ นั่นยังไม่ได้กำหนดออกมา เรามาต่อกันถึงวิธีที่ 2 ของปฏิบัติการจิ๊กซอว์คือวิธีเปลี่ยนเส้นทาง นี่คือสิ่งที่เว็บไซต์จิ๊กซอว์อธิบายไว้ วิธีเปลี่ยนเส้นทางมุ่งเป้าไปที่การเข้าถึงบุคคลเฉพาะราย ที่เสี่ยงต่อการถูกชักนำเข้าไปในกลุ่มหัวรุนแรงสุดขั้วและพยายามเปลี่ยนเส้นทางเดินผู้ใช้ที่กำลังหาข้อมูลของพวกหัวรุนแรง ไปยังเนื้อหาที่คัดสรรไว้เพื่อหักล้างข้อความของพวกหัวรุนแรง นี่คือการทำงานแบบจำเพาะเจาะจงของวิธีการเปลี่ยนเส้นทาง คนคนหนึ่งใช้คีย์เวิร์ดสืบค้นออนไลน์ซึ่งบ่งชี้ว่าเขาหรือเธออาจมีความสนใจบางอย่าง ซึ่งถือว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มหัวรุนแรง พูดอีกอย่างก็คือสิ่งที่ผู้ตรวจสอบของ Google พิจารณาแล้วบอกว่าเป็นเช่นนั้น จากนั้น Google จะเริ่มขั้นตอนเปลี่ยนเส้นทาง ซึ่งจะเก็บคำคีย์เวิร์ดเหล่านี้ขึ้นมาและเข้าแทรกแซง การแทรกแซงจะมาในรูปแบบของโฆษณาที่แสดงต่อบุคคลที่กำลังสืบค้นข้อมูล และโฆษณาประกอบด้วยข้อมูลที่ได้รับอนุมัติตามหัวข้อนั้นๆที่พวกเขาสนใจ จากนั้นเมื่อคลิกที่โฆษณาบุคคลเหล่านั้นจะถูกเปลี่ยนเส้นทางที่จะนำไปสู่เนื้อหา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเรียกว่าวิธีเปลี่ยนเส้นทาง ซึ่งสวนทางกับเรื่องของพวกหัวรุนแรง ในแง่ประเภทต่างๆของเรื่องของพวกคนรุนแรงที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาเราพอจะรู้มาบ้างนั่นเป็นเพราะวิธีการเปลี่ยนเส้นทางนี้ซึ่งอันที่จริงจิ๊กซอว์ร่วมมือกับอีกองค์กรที่ชื่อว่า มูนช๊อต คุณจะเห็นเว็บไซต์ของพวกเขาบนหน้าจอของคุณและจากเว็บไซต์ Info Intervention ในนั้นกล่าวว่า มูนช๊อต มีประวัติเป็นพันธมิตรกับบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆเพื่อนำการโฆษณามาใช้ล้มล้างสิ่งที่พวกเขากล่าวถึงว่าเป็นการคุกคามออนไลน์ที่มีทั้งกลุ่มอำนาจสูงสุดของคนผิวขาวกลุ่มเกลียดชังผู้หญิงโดยใช้ความรุนแรงและกลุ่มทฤษฎีสมคบคิดในแง่ที่ว่าคุณสมบัติของทฤษฎีสมคบคิดจริงๆแล้วคืออะไรกันแน่ก็เหมือนกับหลายๆอย่างมันอยู่ที่การตัดสินของ Google จากนั้นวิธีการถัดไปของปฏิบัติการจิ๊กซอว์เรียกว่าระบบตอบกลับผู้เขียนมีจุดมุ่งหมายเพื่อกำหนดสิ่งที่ผู้คนซึ่งหมายถึงคุณกับผมสามารถเขียนลงในโลกออนไลน์ได้โดยพื้นฐานแล้วการทำงานของระบบตอบกลับผู้เขียนคือเมื่อมีคนเขียนบางสิ่งเช่นเขียนแสดงความคิดเห็นบนบล็อกโพสต์ Google จะใช้ซอฟต์แวร์ AI เพื่อตรวจหาคำที่เป็นอันตรายจากนั้นพวกเขาจะตอบกลับแบบเรียลไทม์ในทันทีกับบุคคลที่เขียนโพสต์โดยเน้นส่วนที่พวกเขาแสดงความเห็นไว้ซึ่งอาจถูกมองว่าก้าวร้าวต่อไปนี้คือวิธีการทำงานของการตอบกลับของ AI เมื่อบุคคลหนึ่งเขียนแสดงความเห็นที่ AI ระบุว่าเป็นพิษภัยซึ่งอาจเป็นความคิดเห็นที่หยาบคายดูหมิ่นหรือไม่สมเหตุสมผลมีแนวโน้มที่จะทำให้ผู้อื่นออกจากการสนทนาขณะที่บุคคลนั้นกำลังเขียนอยู่ AI จะจับความคิดเห็นที่เป็นพิษภัยโดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่เรียนรู้ด้วยตัวเองได้ซึ่งคาดคะเนว่าจะระบุประเภทของภาษาที่ไม่เหมาะสมได้ต่อมาในขณะที่บุคคลนั้นยังคงพิมพ์ความคิดเห็นของเขาอยู่ก็คือยังคงอยู่หน้าคีย์บอร์ดระบบตอบกลับผู้เขียนก็จะปรากฏขึ้นและแจ้งเตือนว่าความเห็นของเขาถูกบ่งชี้ว่าอยู่ในความเสี่ยงหรือก้าวร้าวแล้วบุคคลนั้นๆก็จะถูกกระตุ้นเตือนให้ปรับภาษาของตนก่อนที่จะเผยแพร่เนื้อหาในขณะนี้หากคุณดูที่ภาพหน้าจอบนเว็บไซต์ของจิ๊กซอว์ดูเหมือนว่าคุณยังมีโอกาสเพิกเฉยต่อคำเตือนและโพสต์ความคิดเห็นของคุณได้โดยการกดปุ่มโพสต์ตรงนั้นแต่มันยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นเช่นนี้อีกนานแค่ไหนบางทีในอนาคตอันใกล้คุณอาจจะถูกบังคับให้เปลี่ยนคำพูดหรือไม่ก็ล้มเลิกที่จะโพสต์ไปเลยต่อไปคือวิธีที่ 4 ของปฏิบัติการจิ๊กซอว์ที่เรียกว่า Pre-bunking หรือการกันไว้ก่อน Google ได้เขียนความหมายที่แท้จริงของ Pre-bunking ไว้บนเว็บไซต์ของพวกเขาว่า Pre-bunking เป็นเทคนิคความพยายามล่วงหน้าที่จะป้องกันการต้มตุ๋นหรือชักใยในโลกออนไลน์โดยการส่งต่อข้อมูลและจัดเตรียมแบบเฉพาะรายให้จับและลบล้างข้อโต้แย้งที่จะทำให้เข้าใจผิดออกไปพวกเขาจะได้ทนทานต่อการถูกชักนำต่อไปในวันหน้าตอนนี้ผมขอหยุดตรงนี้สักครู่ผมชื่นชมมาตลอดสำหรับบุคคลที่สร้างโปรแกรมประเภทนี้ที่อยู่ในบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่เหล่านี้พวกเขามักจะทึกทักไปก่อนเสมอว่าผู้คนที่กำลังติดต่อด้วยนั้นกำลังถูกชักนำมันดูเหมือนพวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าบางทีพวกเขาอาจเป็นคนที่ชักนำผู้คนให้ไปในทางที่ผิดเสียเองแต่ว่าผมจะไปตัดสินอะไรใครได้หรอครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามในแง่ที่ว่า Pre-bunking ทำงานอย่างไรนี่คือวิธีที่พวกเขาอธิบายไว้ สมมุติว่าคุณคลิกวิดีโอบน YouTube ซึ่งขัดแย้งกับเรื่องเล่าเพื่อชี้นำ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือวิดีโอ Prebunking จะถูกส่งไปหาคุณในรูปแบบของโฆษณา และโฆษณานี้โดยทั่วไปจะเป็นวิดีโอการ์ตูนสั้นๆ เพื่อออกแบบมาเพื่อแจ้งให้ผู้คนทราบถึงสิ่งที่ควรระวัง และจากข้อความในโฆษณาสั้น คุณจะได้รับแจ้งถึงความเป็นไปได้ว่ากำลังมีการพยายามชักนำคุณออนไลน์ มันเหมือนเป็นการประชดนะ ที่โฆษณาซึ่งพยายามชักนำคุณกำลังบอกคุณว่าคุณกำลังโดนชักนำแต่เราพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ ในวิดีโอโฆษณาคุณจะได้เห็นตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคการชักนำหรือเรื่องราวการชักนำจากนั้นคุณจะได้รับข้อมูลที่ใช้ลบล้างอย่างเป็นทางการ เพื่อปฏิเสธสิ่งที่ชี้นำผิดๆเหล่านั้น และเมื่อกระบวนการทั้งหมดนี้เสร็จ AI จะเริ่มทำการสำรวจเพื่อวิเคราะห์ว่าผู้ที่ดูวิดีโอโฆษณาเหล่านี้ จะจดจำเทคนิคการบิดเบือนได้ดีเพียงใด และถ้าคุณต้องการดูตัวอย่างว่าวิดีโอ Prebunking เหล่านี้จะเป็นอย่างไร นี่คือตัวอย่างหนึ่งจากเว็บไซต์ของ Google
We finally have a vaccine for COVID.
But you may run into people who still want you to panic.
They'll use tactics to manipulate smart, honest people like you.
Sometimes these people talk about vaccine injury.
UN scientist admitted that vaccine.
วิดีโอนี้แสดงให้เห็นสิ่งที่ดูเหมือนผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขกำลังพูดถึงคำกล่าวอ้างทั่วๆไป ของผู้ที่ต่อต้านการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนกลุ่มใหญ่ และจัดประเภทคำกล่าวอ้างเหล่านั้น ว่าเป็นกลยุทธ์บิดเบือนที่ออกแบบมาเพื่อให้คนหวาดกลัวการฉีดวัคซีน ถึงตอนนี้ผมคิดว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่ค่อนข้างคุ้นเคย กับเทคนิคทั้งหมดที่บริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ ใช้เพื่อที่จะทั้งควบคุมเรื่องราวบอกเล่าและกดเนื้อหาที่พวกเขาไม่เห็นด้วย แต่สิ่งที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อสักครู่ ดูเหมือนว่าวิธีการทั้ง 4 ของปฏิบัติการจิ๊กซอว์จะเป็นเทคนิคกระแสใหม่ที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ จะใช้เพื่อสกัดกั้นทักษะการสื่อสารออนไลน์ ที่มีอยู่อย่างอิสระของพวกเรา และเช่นเคยมันกำลังทำในรูปแบบเดียวกับเรื่องอื่นๆในยุคสมัยนี้ ก็คือภายใต้ธงของการทำให้ผมและคุณปลอดภัย ปลอดภัยจากข้อมูลผิดๆและปลอดภัยจากเนื้อหาที่เป็นภัยคุกคาม แต่คำถามสำคัญในสถานการณ์เหล่านี้ก็ยังเหมือนเดิม คือจริงๆ แล้วใครเป็นผู้ตัดสินว่าข้อมูลที่ผิดคือสิ่งไหนกันแน่ อะไรที่ถือว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิด อะไรคือเนื้อหาสุดโต่ง และคำพูดที่เป็นพิษภัยคืออะไรกันแน่ เพราะคนที่ตัดสินคำตอบของคำถามเหล่านั้นได้ คนคนนั้นจะเป็นผู้ตัดสินว่าชาวอเมริกัน ซึ่งก็คือคุณกับผม สามารถดูอะไรได้และเราสามารถจะพูดอะไรได้ในโลกออนไลน์ และนั่นเป็นอำนาจมหาศาล และสันนิษฐานว่าโปรแกรมประเภทนี้จะเปิดตัวในลักษณะที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด นั่นเป็นข้อสันนิษฐานที่ใหญ่มากทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าพนักงานของบริษัทที่เปิดตัวโปรแกรมนี้ ซึ่งหมายถึง Google พวกเขามอบเงินบริจาคทางการเมือง 96% ให้กับพรรคการเมืองเดียว อย่างไรก็ตามนี่เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องตั้งหน้าตั้งตารอกันในปีนี้ หากคุณต้องการอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับปฏิบัติการจิ๊กซอว์ และการริเริ่มเรื่องข้อมูลที่ผิดซึ่ง Google กำลังผลักดันขึ้นมา ผมได้ใส่บันทึกการวิจัยทั้งหมดของผมไว้ในช่องคำอธิบายด้านล่างวิดีโอนี้ ให้คุณได้พิจารณา ผมขอชื่นชมคุณเอริกชูมักเกอร์อย่างมากครับ ที่เป็นผู้ช่วยดึงงานวิจัยจำนวนมากเหล่านี้มารวมกัน อีกทั้งช่วยเราทำความเข้าใจเรื่องนี้ด้วย และอีกเรื่องสุดท้ายผมอยากทราบความเห็นของคุณเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ความคิดริเริ่มทั้งหมดนี้ คุณเห็นด้วยกับปฏิบัติการจิ๊กซอว์หรือไม่ คุณเห็นด้วยกับความคิดริเริ่มนี้ที่ Google นำมาใช้หรือไม่ โดยส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเองยังสองจิตสองใจ เพราะในความคิดผมแง่หนึ่ง มันจะเป็นผลดีหากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เหล่านี้ สามารถหยุดการแพร่กระจายของกลุ่มแนวคิดสุดโต่งของจริงได้ ผมหมายความว่าเป็นที่ทราบกันดีเกี่ยวกับข้อเท็จจริง อย่างเช่นว่ากลุ่มคนที่หลงเหลืออยู่ของหัวหน้าอิสลาม พวกเขากำลังจัดสรรคนอย่างแข็งขัน และกำลังทำให้คนเหล่านี้เป็นพวกหัวรุนแรงผ่านทางออนไลน์ อันที่จริงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีชายหนุ่มคนหนึ่งในอเมริกา ที่กลายเป็นอิสลามหัวรุนแรง เขาเข้าโจมตีตำรวจ3นายที่ไทม์สแควร์ด้วยมีดขนาดใหญ่ มันเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ และมันคงดีหากมีทางใดที่จะป้องกันได้ แต่คำถามมีอยู่ว่าเรื่องนี้สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้จริงๆหรือไม่ เนื่องจากเด็กคนนั้นอยู่ที่ไทม์สแควร์ เขาก็อยู่ในสายตาของ FBI แล้ว แต่การโจมตีก็ยังเกิดขึ้น แล้วยังไงต่อ Google จะนำนโยบายใหม่และปฏิบัติการจิ๊กซอว์มาใช้ ซึ่งก็จะยับยั้งเสรีภาพในการพูดของประชาชนทั่วไปเช่นคุณและผม จากนั้นจะมีพวกหัวรุนแรงบางกลุ่มที่ยังตกหล่นไป ซึ่งจะทำให้ Google หมุนเกลียวระบบเซ็นเซอร์มากยิ่งขึ้นไปอีก ทีนี้กลุ่มหัวรุนแรงอีกกลุ่มก็จะมีที่ตกหล่นไปอีก ซึ่งจะนำไปสู่การจำกัดที่มากยิ่งขึ้นของเสรีภาพในการพูด แล้วตราบไปจนถึงเมื่อไร ก็จนกระทั่งเราไม่สามารถพูดอะไรออนไลน์ได้แบบอิสระอีกต่อไป และทุกอย่างจะถูกสร้างขึ้นทีละขั้นทีละตอนในนามของความปลอดภัยของเราเอง ความจริงก็คล้ายกับอาชญากรรมที่เกิดจากปืน เมื่อมีการแกว่งปืนยิงกันในห้างสรรพสินค้า แล้วจู่ๆคุณกับผมก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ถือครองปืนไรเฟิลในบ้านของตัวเองเลยทีเดียว ดังนั้นนี่เป็นข้อดีและข้อเสียตามการอนุมาน ขณะที่กำลังหยุดยั้งลัทธิหัวรุนแรง ในเวลาเดียวกันก็กำลังระงับเสรีภาพในการพูดอย่างไรก็ตาม มีอีกมุมหนึ่งที่ต้องคิด คือว่าเราจะไว้ใจเหตุจูงใจของ Google ได้หรือไม่คำกล่าวอ้างก็คือพวกเขากำลังทำสิ่งนี้เพื่อหยุดลัทธิหัวรุนแรง หรือหัวรุนแรงที่พวกเขาพยายามหยุดยั้งนั้น อาจจะไม่ใช่ลัทธิหัวรุนแรงอิสลามก็ได้ แต่สมมุติว่าเป็นอย่างเหตุการณ์เลือกตั้งเมื่อปี 2016 ที่โดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกเข้าสู่ทำเนียบขาวล่ะ ผมขอทิ้งประเด็นคำถามไว้แค่นี้ครับ และมาถึงตรงนี้เพื่อเป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดให้คุณ หากคุณกำลังนึกถึงสังคมออนไลน์ดีๆ ที่ปราศจากการเซ็นเซอร์ทำนองนี้ ผมคิดว่าแพลตฟอร์ม Ganjing World คือที่ที่คุณต้องเข้าไป ตอนนี้ทุกคนกำลังสร้างคอนเทนต์ไว้ที่นั่น รวมทั้งช่องของเราด้วย ผมจะใส่ลิงก์ช่อง NTD Thai ใน Ganjing World ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ ผมหวังว่าคุณจะเข้าไปชมมัน ผมยินดีรับฟังความเห็นของคุณเกี่ยวกับประเด็นนี้ มันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียหรือไม่ และคุณคิดว่าอะไรคือแรงจูงใจที่แท้จริงซึ่งอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการจิ๊กซอว์และการริเริ่มเรื่องข้อมูลผิดๆเหล่านี้ ซึ่งเปิดตัวโดยบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Google กรุณาแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความเห็นด้านล่าง และถ้าคุณยังไม่ได้ทำขณะที่คุณไปยังช่องแสดงความคิดเห็นช่วยแวะไป ทุบปุ่มไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ และพูดถึงปุ่ม Subscribe เมื่อปีที่แล้วเราได้ก้าวผ่านความสำเร็จครั้งใหญ่ Facts Matter มีผู้ติดตามถึง 1 ล้านคนบน YouTube จริงๆ แล้วเป้าหมายของเราคือ 1 ล้านคนก่อนสิ้นปี 2022 แล้วเราก็ทำสำเร็จครับ และในทีมงาน Fact Matter ทั้งหมด ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสละเวลาอันมีค่าของคุณ รับชมตอนต่างๆของเราที่นี่ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เรามีตอนเจาะลึกที่แสนหวานซึ้งแบบสุดๆ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการ ดังนั้นผมหวังว่าคุณจะอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆ แม้ว่าปฏิบัติการจิ๊กซอว์จะบอกให้คุณเลิกดูเราก็ตาม จนกว่าจะได้พบกันอีก ผมโรมัน ผู้ดำเนิน รายการจาก Epoch Times ขอ
Until next time, I'm your host, Roman from the Epoch Times.
ให้ทุกคนได้มีข้อมูล ข่าวสารและที่สำคัญที่สุดได้มีอิสรภาพ
Stay informed. Most importantly, stay free.